ดีค่ะ วันนี้เราก็มาเล่น Mini World Block Art กันนะคะ คือวันนี้เราก็จะมาเล่น Mini World Block Art แบบชีวิตจริงนะคะ
อ่าสวัสดีครับ ผมก็คอยสิบแปดสองหกเองอยู่กับแก้มใส แล้วก็เอ่อทุบใจโปรไมครับที่กำลังสร้าง map นะฮะ
นี่ค่ะ นี่แบบพังเลยนะคะทุกค่
ใช
น
<laughs> เป็นคนผมเป็นคนทำเองครับ
วันนี้เราก็จะมาดูเพื่อนใหม่ของเรานะคะที่ซึ่งเคย
ชุบ
เคยรู้จักกันนานแล้วแหละ
เนอะ
แต่
ก็
เรามีแฟนแล้ว
อืมฮะ
แล้ว
ครับ
ก็แล้วก็แต่งงานแล้วด้วย
วันนี้เราก็จะมาเล่นแบบโฟร์อาร์มในโหมดสร้างสรรค์นะฮะ ซึ่งโหมดสร้างสรรค์นี้เนี่ย
ครับผม
ก็นะ มีอุปกรณ์โฟร์อาร์มมากมายหลากหลายให้เราเลือกใช้เลยนะฮะ
ใช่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 
แบนปืนไฟก่อนนะฮะ
เราก็จะใช้แบบโมโปรไฟล์แบบชีวิตจริงไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปก่อนนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเสกสัตว์
ใช่ไหม
ผมเสกโฟร์อาร์มนะฮะ ก็โมเดลโฟร์อาร์มมันก็ bug นิดหน่อยนะฮะ แต่ก็ช่างมันเถอะเนอะ
มันพ่อเธอดีฉันบักเกินไปแล้ว
มา เดี๋ยวเรามาลองเออฮะ
ทุกคนคะเราเปิดกล้องหน้าอยู่นะคะทุกคน กล้องหน้าอยู่
ชึบเอ่อ วันนี้ผมจะปลดแบนเครื่องแก้ไขภูมิประเทศนะฮะ แล้วก
ได้เลย
็สิทธิ์ในการเล่นเกม
เออสร้างบ้านให้เขาดูหน่อยสิ
ชึบ
สร้างบ้าน สร้างบ้านให้น้องๆดู
เอ่อผมเป็นคนขี้เกียจสร้างบ้านนะฮะ ขี้เกียจแม้แต่สร้างแบบยังขี้เกียจเลย
ก็เลยใช้เครื่องมือนี้นะคะใช้สร้างบ้าน
มา
ใช่ไหม
ครับ เดี๋ยวผมนี่จะเปลี่ยนพื้นให้กลายเป็นเอ่อสิ่งที่แบบ
เดี๋ยว
ว่าฝังไว้ในใจคุณแก้มใสมาตั้งเนิ่นนานนะฮะ
เอ้ ย
บอกเลย นะฮะว่าเจ้าสิ่งนี้แก้มใสถูกใจสิ่งนี้ ไหมฮึบ แต่แต่ละไปไปกับไปปะปะปะ
ไหนอะ
เกะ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  ทอ
ทำไมเยอะขนาดนี้
เอ้ยทัพไทยขอโทษ
ก็ ดูอะไรนะ
ขอโทษทัพไทยขอโทษนะ
เราบักหมดเลย เพื่อนเราบักหมดเลย
ขอโทษ ขอโทษ เอ่อทัพไทยโปรไมครับ ขอโทษ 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 บล็อกทอง
ไม่ไหว
มา
เอาเลย
เดี๋ยวผมนี่จะสร้างระบบการ drop item ที่แบบ epic มากเลยนะฮะ
เธอเคยเป็นตุ๊ดไหม
เมื่อคุณแก้มใสได้เวลา drop item ใส่แล้ว
ไม่ได้เราเราชื่ออเมนนะคะ
ฝนตกแครอท รู้จักไหมฝนตกแครอท
อ้ายน่ารัก น่ารัก
ฝนตกแครอท
เดี๋ยวเราเป็นบันนี่ก่อน
<laughs> ฝนตกแครอท
เราเป็นบันนี่ แป๊บนึงบันนี่แป๊บนึง
ฝนตกแครอทนะฮะ บันนี่
เอเราเป็นบันนี่แล้ว
อีอี มาเก็บแครอทกัน
เออเรามีแครอทนะ
เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสร้างรถเอ่อนิดนึงนะฮะ
ขอเลือกแครอทหน่อย
ซึ่งเป็นรถที่อีพิกมากเลยสำหรับรถคันนี้
อ้าว แก สี่คนเลย
อือฮึ เอ่ออุปกรณ์ที่ต้องใช้นะฮะก่อน
ไหนอ่ะ
เอ่อฮะ
นา ย
ปล่อยให้ทุกคนพูดด้วยนะฮะ
ขอ ถ่ายรูปแป๊บ
ชึบชึ
ขอถ่ายรูปก่อน
บแล้วก็ฟึบ
เธออย่าเพิ่งหายโปยนะ เราอยากถ่ายรูป
ครับ อ
หนึ่งสืองสาม
มแบบนี้ ครับ แชะ
เย้ถ่ายรูปแล้ว
ครับ อืม มา มาสร้างรถกันเถอะ
เธอมาดูดิเขาโปรแครอทเขาน่ารักไหม
อ่าฮะ แครอทน่ารักไง
เธอจำได้ไหมตอนที่เธอฆ่าเขาใช่ไหมเธอบอกว่า
งูงี้งูงี้
ตอนที่เขานอนใช่ไหมเธอบอกว่าน้ำลายตรงนี้ต้นขาจะน้าอาจะน้ำลายไหลหน่อย
อ้าว ท็อปทรอยบักนะฮะ
เขาเคยพูดกับเขาเขาจำได้เธอบอกว่าเคยจะน้ำลายไหล ในกระโปรงเขาใช่ไหม
เออละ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 ค้าง เอ่อ
โอ้ยค้างแล้วเนี่ย
ค้าง <laughs> ทับไทยค้างอ่ะ เป็นเพราะแครอทนี่แหละฮะ
แครอทเธอสวยไหมเธอสวยไหม สวยไหม
ต้องเก็บแครอทให้หมดนะฮะ เดี๋ยวเพื่อนตูเล่นเกมไม่ได้
สวยไหมสวยไหม
เดี๋ยวเพื่อนก้อยเล่นเกมไม่ได้
โอ้ ยอันไว
ตอน้นี้คุณคนนี้ก็เอ่อยังไม่เล่นนะ มามาสร้างรถผมต่อดีกว่า เป็นรถที่อีพิกมากเลย
ขอนั่งด้วยดิ เออตอนที่เขาเล่นแอป TikTok ใช่ป่ะวันแรกเขาอะ
ออกเข้าใหม่
หืมเขาแบบเต้นแรงๆอะเอาเรือเอาเรือ
เอาบลูเอาบลู
อะไรว่า อะไรว่า
จิ๊บจิ๊บ
โอ้รถทอง
เอ่อรถคันนี้นี่จะเอ่อเขียนว่าอะไรดีนะ
รถทอง เอ่ม
ชึบ
โอ้ยแรกว่ะชิบหายเลย
เรียบร้อย เข้ามาเรียบร้อยนะฮะชิบชิบ
เอา เอา เข้าเข้าใหม่เอาเข้าใหม่ วิเลยด้วย อ้าเขาเลย
ชิบ
เธอได้ยินเสียงปะ
ครับ
เออเอะอะ
ได้ยินครับ
ได้ยินปะ
ได้ยินฮะชิบ
อายว่ะ
ตดเหรอครับ ตดเหรอครับ
ฉันละอายคนอื่นนะวะ
ตดเหรอครับ คือ
ใช่ใช่แต่ฉันอายอายนะฉันละ
อายฉันอาย
แบบฉันจะถอดเสื้อผ้าตัวเองเลย
หอหีบแล้วไงฮะหอหีบ
หอหีบเหรอ
ใช่
หอสระเอียนว่า
<laughs> หอหีบแน่นอนละว่าต้องเป็นหอหีบนะฮะ ถึงแม้ว่ามันจะดูไม่สวยสักเท่าไหร่เนอะแต่ก็
หอหีบเหรอ เขาเคยปอ
เป็นคำให้เราได้อยู่นะฮะ
เขาเคยปอลองกับแฟนด้วย
หอหีบแล้วก็ฮึบหอหีบแล้วไง สร้างหอหีบให้เสร็จก่อนนะฮะ
เขาเคยปอลองกับ เขาเคยปอลองกับแฟนด้วย
เฮ้ย คุณ ลงไปสิ
คุณจะมาทำแบบโอ๊ย
<laughs>
ด้วยด้วย
ต่อไปก็คือเอ่อสร้างหัววงกลม
ฉันเคยปอลองกับแฟนด้วยนะ เออฉันเคยปอลองกับแฟนด้วย
ครับ ดีด
ปอลองคืออะไร
ีแล้วก็ฟึบหอหีบแล้วก็
ปอลออะอะไร เขาเคยปอลออะไร
หอหีบ แล้วก็อึ๊บ
ปอลออัมอะไร อัมอะไร
<laughs> หอหีบแล้วก็ตัวนี้สร้างง่ายมากมันอยู่บนหัวหอหีบนะฮะ
อืมหอ
เอิมเอาเป็นบานพับเลยดีกว่าฮะ
อีหี ใช่ไหม ใช่ไหม ชัดเลย ชัดเลยว่าแล้วว่าแล้วครับผม
โอ้โหคุณอายก็เข้ามา
ว่าแล้ว
อืมฮึ
ว่าแล้วว่าแล้วครับผม
ดีครับคุณอาย
ดีครับ
คุณอายนะฮะ
ดีครับพ่อมึงดิ
อืมฮึ
มึงจำกระจูอีกแล้ว หอยหออี โอ้ยน้ำมาได้ไง ไม่รักมันแบบนั้นเร็วกับเกมมากเลย มันมีหอ หอ หอหี เดี๋ยวเขียนก่อน
เป็นรถที่อีพิกมากเลยรถคันนี้ นี่ แล้วก็ ช่องกูติดเลทบ้านนี้
เขียนว่าหีคน เข้าใจปะ
เอ่ม ต่อไปฮะก็คือ
ถ้ามีหีเหรอ จีจีแน่นอนเลย
จี จี แน่นอนเลยนะฮะ
เจอจานแน่นอนเลย เจอจานแน่นอน
ชึบเชื่อมต่อมาตรงนี้
จอตาแน่นอนเลยกูว่า
แล้วก็ฮึบ
ใช่ใช่ไหมจอตาใช่ไหม
เจ้านี้ก็ต้องติดเทอร์โบด้วยสิฮะ
โอ้ รถหนี เฮ้ยเธอขอหลังด้วยเดี๋ยวขอขอหลังด้วยไง
เอ่อ
ขอหลังด้วย
อยากซ้อนท้ายเหรอครับ มา จัดไปซ้อนท้าย
ไม่เดี๋ยวขอตอนหลังเดี๋ยวเราตอนเกาะหลังเธอเองเนี่ย
ซ้อนท้ายชึบ นี่คือสำหรับคนซ้อนท้ายนะฮะ ที่จะมาซ้อนท้ายในวันนี้ มา เริ่ม generate รถกันเลย
โอ้ อย่างใหญ่
ชึบ
ถ้าบอกเลยถ้าปีน เขาเคยปลอกับแฟนด้วย
ชึบ ชึบรถคันนี้บอกเลย
เธอรู้จักไหมปลออัมอะไรอ่ะ
ฮะ
เธอรู้จักปะ
หอรอรอมอเหรอครับ
เธอรู้จัก ปลออัมอะไรสักอย่างอ่ะ
ปลัม ปลัม ปืนปลามปลัม
ชัดเลยใช่ฉันเคยทำกับแฟนอย่างนั้นแหละ
อืน
มืนหัวแน่นอนมืนหัวแน่นอน มืนหัวแน่นอนบอกเลยมืนหัวแน่นอน
ปืน
รอด้วยขอขึ้นด้วย
ตื่น คุณต้องมึนหัวแทนผมแล้วล่ะนะ อึ๊บขึ้นแล้วเหรอ
ใช่ใช่มืนหัว ฉันกลัว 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 ทุกคนเพื่อนทำลายชีวิตเรามากเลย เดี๋ยว
โอ้โห
เป็นผู้หญิง ผู้หญิง ยิ่งลำบากกว่ายิ่งอีกนะ
ยาธาตุนี้มันดีจริงๆ
ขอเป็น ขอขอเป็นอาหมวยแล้วกัน
อึ๊บ
อ่าถ้าดีมันดี
จึ๊บ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ
จริง
อืม
เอออย่าทำลายชีวิตฉัน เข้าใจไหม
อืมรถต้องเร่งความเร็วสิฮะ จึ๊บ
ฉันเสียวตูดฉันพูดถึงฉันเสียวตูดเลย
เอ่อท้องถ้อยจะไปไหนฮะ
น่ะเขาปั้มกับแฟนใช่ปะ
ครับ
ว้ารถล้มรถล้มรถล้ม
เก็บ รถล้ม แล้วไงทำปกคลิปไงนี้ ปกคลิปสุดอีปิก
มือเนี่ยปากดีปากดีฉันก็ผิดหออีเนี่ย
หออีแล้วก็ไง
เนี่ยเรื่องแก แกแกเคยเป็นอย่างนี้ป่ะเวลา
รถ มา
เวลาเรารู้จักชักอะไรสักอย่างไหมชักว่าวอะไรสักอย่างไหม
ทีมรอน ลายใหม่
เธอรู้จัก เธอรู้จักชักว่าวไหม
เออรู้จักครับผู้ชายทุกคนรู้จัก คำนี้
ใช่มีแต่ดีแล้วเพราะว่าพี่ฉันทำเป็นประจำ
ใช่ แล้วก็เคยเล่น
พี่ฉันรับแตกด้วยนะ
เคยเล่นพุซซี่ไหมคุณครับเคยเล่นหีไหม
ฮะ
เคยเล่นหีไหม
ไม่เคย ไม่เคยไม่เคยไม่ต้องมาถามฉันฉันเคยจะ อีบี้ตัวเองด้วย
อืม เกือบเกือบ
แป๊บนึงขอคุยกับแฟนแป๊บ ว่าไง
ไม่มี
เธอแฟนฉันบอกว่าคืนนี้เอาอีกครั้ง
มีเฟซมี
แฟนฉันแฟนฉันบอกว่าเอาอีกครั้งก็คือปอลออัมอะไรสักอย่างเลย
ปลัม
ใช่ คืนนี้ทำอีก
เออ
ฉันอยากมีลูก
เออแอดไปนะครับครับครับ
เข้าใจไหม เข้าใจไหม
เข้าใจครับ
เธอมาเล่นแบบเขาได้ปะ
อืม อืมแมปอะไรเหรอครับ
แมป แมปพีวีอ่ะ เจร้านอาหารสุดป่วน
อ๋อครับ
ไปเล่นปะสองคนนะ
เอ่ม ก็ได้ก็ได้อยู่ครับ
ออกจากห้องเลย
เอิ่มแป๊บหนึ่งนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะฮะ มาดูกับภาพตลกตลก
ใช่ค่ะไอ้นี่มันเขียนผิดด้วยว่าหีมันเขียนหีนะคะทุกคนอย่าไปเชื่อมัน
ไอ้นี่แหละนะฮะ ไปโหลดไลน์มาได้นะครับ
ช่วยด้วย
ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะฮะ ไว้เอ่อพบกันใหม่นะฮะสำหรับ มิสเตอร์ทีคุงทีเฮดนี่มาเล่นเกมมินิเวิลด์เนอะ
ค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะทุกคนบ๊ายบัาย
ชิป คร บ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย
เธอช่วยด้วย
บ๊ายบาย